หันธรรมยัง พุทธาภิคิติงกโรมาเส พุทธวาลหันต
พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุโต
วรตาทิคุณาภิยุตโต พระ
พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ
ด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณ
มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น
สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาค
สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต
ตโตมี
มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ
และพระ
และพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพเทสิโยสุชนตังกัมมลังวโสโล
สุชนะตังกมลังวโสโลพระองค์ใด
พระองค์ใด ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน
ชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน
ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน
วันทามหังตมรณังศิลาสาชิเนนท
วันทามหังตมรณังศิลสาชิเนทั
ั
ง
ง
ข้าพเจ้าไหว้พระชินสี
ข้าพระเจ้าไหว้พระชินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น
ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น
ด้วยเสียงกล่าว
ด้วยเสียงกล่าว
พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด
เป็นสรณะ
อันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปัทมานุสติฐานังวันทามิตังสิเลนัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น
อันเป็น
ที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงก้าวพุทธาสาหัสมิทาโสวาพุทโธเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระ
พุทธเจ้า
เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าพุทโธทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าพุทธสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทังข้าพเจ้าม
อบกายถวาย
ชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าวันทันโตหังจริสามิ
พุทธ
เสวสุโพธิตังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุทังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สาเพปิอันตรายาเมมหิสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหตุอัจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น กาลันตะเลสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป